แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้า สามสี่ ครับผม ตามต่อวันนี้เด่นสี่รองหกตัวเน้น สี่หนึ่ง กับ สี่หก ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เมื่อวานนี้ให้เด่นแปดรองสามครับผมสามตัวสองแปดหนึ่งกับเจ็ดสามแปดนะครับสองตัวแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดแปดตัวกันสามเจ็ดอ่า สองตัวรองสามเจ็ดครับผมตัวกันหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองนะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผมสองหกสองกับสามสี่ครับผม รอบนี้ก็จะเข้าที่ใบแยกน้อยนะครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่ใบแยกน้อยสามสี่นะครับผม สามสี่ครับแล้วก็ได้วิ่งรูดสามนะครับผมวิ่งรูดสามนี้ วิ่งรูดสามล่างนะครับผมรอบปกติครับผมเจ็ดเก้าสองกับแปดหกรอบนี้ก็จะได้วิ่งรูดแปดนะครับผม รอบ VIP ครับผมห้าสี่ศูนย์กับห้าเก้านะครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปวันนี้ได้วิ่งรูดนี่สองรอบนะครับผมวิ่งรูดสองรอบสำหรับสายเจาะก็จะเข้าสามสี่เป็นใบแยกน้อยนะครับผมสองตัวล่างรอบพิเศษครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับน้อยรวมครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผม สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นหกนะครับ เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้สองสี่หนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมแปดหกสี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสองสี่หนึ่งนะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็แปดหกสี่ครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่ครับผมเด่นสี่รองหกนะครับเด่นสามตัวสองสี่หนึ่งกับรองสามตัวแปดหกสี่ครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สี่หนึ่งครับผม สี่สองนะครับ สี่สี่ครับผม สี่หกครับแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นสี่แปดครับผม ส่วนสองตัวรองก็จะเหลือแค่หกแปดนะครับผมตัวเดียวเลยครับเพราะว่า สี่หกกับสี่แปดก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นหมดแล้วนะครับผมส่วนตัวกันครับผมวันนี้ชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดเด่นครับผมหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งนี้ก็จะแปลงมาจากหนึ่งสองนะครับผมหนึ่งสองตัวครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันนี้ได้เด่นสี่รองหกครับผมเด่นสามตัวสองสี่หนึ่งรองสามตัวแปดหกสี่ครับผม เด่นสี่รองหกนะครับเด่นสามตัวสองสี่หนึ่งกับรองสามตัวแปดหกสี่ครับผม เด่นสองตัวครับผมสี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดรองสองตัวหกแปดตัวกันเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับสี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดรองสองตัวหกแปดตัวกันเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสี่รองหกครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสี่รองหกครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หนึ่งครับผม สี่หนึ่งกับสี่หกนะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หนึ่งกับสี่หกครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบเดียวก็จะใช้ได้สามนอยเลยครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นใบแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแยกนอยครับผม เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นสี่ครับผม สี่ตัวนะครับผมสี่ตัววันนี้ครับผม สองแปดสี่หกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสองแปดสี่หกครับผมสี่ตัวนะครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่ครับผมสี่ตัวสองแปดสี่หกนะครับก็จะตัดสามตัวได้สองแปดสี่ครับผม กับแปดสี่หกนะครับผม สองตัวเด่นนะครับสองตัวเด่นวันนี้ครับผมสี่สองครับผม สี่หกครับ แล้วก็สี่แปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้เป็นสองหกครับผม สองแปดนะครับ แล้วก็แปดหกครับผม วันนี้ก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม สี่สี่ครับผม หกหกนะครับแล้วก็แปดแปดครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวสองแปดสี่หก สามตัวสองแปดสี่กับแปดสี่หกครับผม วิ่งรูดสี่นะครับ สี่ตัวสองแปดสี่หก สามตัวสองแปดสี่กับแปดสี่หกครับผม สองตัวเด่นนะครับสี่สองสี่หกสี่แปดตัวกันเป็นสองหกสองแปดแล้วก็แปดหกครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสี่สี่หกหกแปดแปดครับ อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นครับสี่สองสี่หกสี่แปดตัวกันเป็นสองหกสองแปดแล้วก็แปดหกครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสี่สี่หกหกแปดแปดครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หกกับสี่แปดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หกกับสี่แปดครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมสำหรับใบถัดไปครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้สองน้อยครับผมเป็นน้อยปกติกับ VIP นะครับผม สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ดาวิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวนะครับผมสี่ตัววันนี้ครับผมห้าสองสี่หนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมห้าสองสี่หนึ่งครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่ครับผมสี่ตัวห้าสองสี่หนึ่งนะครับก็จะตัดสามตัวได้ห้าสองสี่ครับผม ห้าสองสี่กับสองสี่หนึ่งนะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นนะครับผมวันนี้สี่หนึ่งครับผม สี่สองครับแล้วก็สี่ห้าครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผมสองหนึ่งครับผม สองห้าครับ แล้วก็ห้าหนึ่งครับผม วันนี้เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม หนึ่งหนึ่งครับผม สี่สี่ครับ แล้วก็ห้าห้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสามรอบวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมประจำวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวห้าสองสี่หนึ่ง สามตัวห้าสองสี่กับสองสี่หนึ่งครับผม วิ่งรูดสี่นะครับสี่ตัวห้าสองสี่หนึ่ง สามตัวห้าสองสี่กับสองสี่หนึ่งครับผม สองตัวเด่นนะครับสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าตัวกันเป็นสองหนึ่ง สองห้าแล้วก็ห้าหนึ่งครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าตัวกันเป็นสองหนึ่ง สองห้าแล้วก็ห้าหนึ่งครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้าครับระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้าครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หนึ่งกับสี่สองครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่หนึ่งกับสี่สองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ